เก่งนะแม่เมื่อกี้พิมพ์มาเลยเนี่ย
นางลูกไง
ลูกเก่งนะแม่
ใช่ เราก็จะลงตรงช่วงหลังแขนด้วยนิดนึงนะครับ
เปิดต้องเปิดนะคะเปิดเอง
พี่ต้อม น่ากลัวเลยอ่ะ
อุ้ย
เออ
ช่วย
ทำไมวันนี้พี่ต้อมดูตั้งใจทำงานจังวะ
แขนแน่นมากเลยอ่ะ
ตอนแรกไม่มีคิวต้อมไม่ใช่เหรอ
ใช่ วันนี้วันหยุดหล่อน
จริงค่ะ
เนี่ยดูสิ อ่ะ
กลิ่นล่ะกลิ่นเป็นยังไงน้องชาติ
เฮ้ย
ไม่ลงจากมือก็ได้เมื่อกี้
ลงจากมือตัวเองก็ได้งงมาก้ไม่ได้พี่จี้
เออก็ได
ดูสิ
พี่จี้ไปไหนนะพี่จี้
งงมากเลยอ่ะ
งงมากต้องขัดอ่ะงงมากถามว่ากลิ่นเป็นยังไงดมอ่ะ
อ้าวก็ถามว่ากลิ่นเป็นยังไง อ่ะพี่จี้ลองกลิ่นเป็นยังไงอ่ะพี่จี้กลิ่นเป็นยังไง
ข้างนี้ใช่ไหม
อ่ะ เห็นไหมพี่จี้ก็ดมเหมือนหนู
เอาจมูกออกไม่ได้เลยเมื่อกี้
เป็นรอยเลยอ่ะรอยฟันเลยอ่ะ
มากอ่ะ
เห็นไหมทุกคนกลิ่น อ่ะพี่อิ่มกลิ่นเป็นยังไง
อ่ะตรงกลาง
อ่ะ กลิ่นเป็นยังไง
นี่ตรงกลางเลย อีมี
เห็นไหม
หอมมากเลยอ่ะ คุ้มแล้วนะตื่นเช้ามา
เห็นไหมล่ะทุกคนก็ดมเหมือนหนูอะแม่
เป็นฉันจะดมตรงกลางนะ
อ๋อ
ไม่ได้ละไม่ได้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 
เจ๊ตอนแรก
ตำรวจนะ
พ่อแม่เข้ามานะอย่านะ
เห็นพ่อเงียบๆพกปืนไปแล้วนะพร้อมยิงกระเทยนะ
เอ๊ะตอนแรกทีมงานมีการกัน3-4
อ่ะ
คนเองนะ
ปกติ
ปกติ
ปกติไล่
ถ่ายนางงามอ่ะไม่มีใคร
กัน 3-4 คนเองนะ
ตึกวันนี้เหลือ 2 คนใช่ไหม
ขึ้นมาเลย
เกลียดมาขึ้นมาใครมาดูคนดีวะ
ใช่นะฮะอ่ะมีคนถามว่าเท่าไหร่นะฮะแม่ตามาอธิบายนิดนึงค่ะ
ดูเร็วโชว์หน้าหน่อยค่ะแม่
แม่ตาค่ะมาเร็วค่ะ
หนึ่งหลอด หนึ่งหลอด590ค่ะ
มาค่ะพี่ต้อมขอที่ผมหน่อยค่ะ